เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ro labyrinth นะครับผมหรือว่าวงกต อาร์ โอ นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นแบบเริ่มเริ่มเกมมาเลยนะครับผมเรียกว่าล็อกอินเสร็จปุ๊บเข้าหน้านี้นะฮะ ก็เข้ามาถึงเนี่ยเขาจะให้เลือกการแชร์นะผมผมเรียกง่ายๆว่ามันคือการปาร์ตี้แล้วกันนะครับผมเราสามารถเนี่ยไปยืมตัวละครของคนอื่นที่เขาออฟไลน์ไว้นะครับผมให้เข้ามาอยู่ปาร์ตี้เราได้นะครับผมแล้วของที่อ่าไอตัวละครที่เรามาช่วยเราเนี่ย มันก็จะเอาของมาให้เรานะผมเช่นอ่ะมาตีมอนตายมันก็จะเอาของมาให้เรานะครับ แบบนี้นะครับผม อ่าเกมนี้บอกไว้ก่อนว่ามันเกมแนว Idle อาร์ พี จี นะผมก็คือเป็นเกมที่เรียกว่ามันเปิดบอทอัตโนมัตินั่นแหละนะครับโดยเรามีหน้าที่ในการทำ quest นะครับผมอ่าอัพ skill อัพ status นะครับผม craft ของอะไรแบบนี้นะครับผมอ่าแรกๆเนี่ยมันจะให้ทำ quest ตามที่มันบอกนั่นแหละครับผมปุ๊บ มาถึงนี่ก็ อ่าเดี๋ยวดังดังอีกนิดนึงนะครับ มาถึงนี่ก็อ่ะเมื่อกี้มี quest อ่ะให้เลือกตัวแชร์ใช่ไหมก็คือเลือกปาร์ตี้นะผมแล้วก็ฆ่าโปลิงยี่สิบตัวนะครับนี่คือ quest อันที่สองนะฮะ อ่าแล้วก็เปิด content นะผมเรียนรู้ skill นะครับปุ๊บอ่ะอันนี้แหละที่บอกว่าเอ้ย เราจะอ่าได้เรียน skill นะครับผมเราสามารถเลือกเรียนได้นะครับ แบบนี้นะฮะ นี่ครับเรียน First Aid มาแล้วนะครับ เรียบร้อยเมื่อเรียน First Aid เสร็จปุ๊บให้รับเจโนปี้หนึ่งชิ้นนะครับอ่ะก็ตีไปจนกว่ามันจะได้เจโนปี้นะครับ ชึบ เราก็จะได้อ่าซ่อมมาหนึ่งอันนะฮะช้อนสิเออติดตั้งอุปกรณ์อ่ะเรียบร้อยนะครับ แรกๆเนี่ยมันจะเป็น quest ง่ายๆอย่างเงี้ยแหละครับผมเรียกว่าแป๊บเดียวเสร็จนะฮะ อ่าติดตั้งปุ๊บทำการอัปเกรดนะฮะแบบนี้ โอเคกลายเป็นซ่อมบวกหนึ่งแล้วเป็นช้อนบวกหนึ่งแล้วนะครับ job level สามเปิด content ใหม่นะครับ คือในแต่ ทุกๆหนึ่งนาทีเนี่ยมันจะมีบอสเกิดขึ้นมานะผมเราก็สามารถไปตีบอสได้นะผมแต่ไอเนี้ยไอตัวที่เป็นคำว่าบอสเนี่ยมันคือบอสใน area นะครับบอสใน map นั้นน่ะ เราจะต้องฆ่าบอสเพื่อเปลี่ยนเป็น map ถัดไปนะครับแบบนี้นะฮะทำการท้าทายบอส เมื่อเราฆ่าไอ้โปลิงตัวนี้เสร็จเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนแผนที่ไปเป็นแบบ map ถัดไปได้นะครับ อ่ามันก็จะเป็นแค่ monster ตัวใหญ่ๆนี่แหละเลเวลก็เท่าๆกับเลเวลของมอนใน map นี้แหละนะครับแค่เลือดเยอะกว่านิดหน่อยนะฮะ นี่ฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ตีไป เรียบร้อยนะครับ job ขึ้นแล้ว อ่ะเรียบร้อยมันก็เปลี่ยน field นะผมมาเป็นพอนติล่า field สองนะครับ ทำการกำจัดบอสเรียบร้อยนะครับ ล่า lunatic สามสิบ ตัวนะฮะ อ่าระหว่างนี้เราก็มาทำ quest สักหน่อยหนึ่งนะครับผม dispatch รวบรวมเวลาใช้มากกว่า สอง ชั่วโมง อ่า ใช่ไหมวะจำไม่ได้ด้วยนะครับผมอ่าไม่ใช่แล้วกัน อ่าคุณตอบถูกต้อง เป้าหมายของการปกป้อง airship คือกลไก rune ใช่ ตอบถูกด้วยนะครับ เมื่อพ่ายแพ้ใน duel จะสูญเสีย duel prize นะครับ ใช่นะฮะ อ้าวตอบผิดนะครับผม tier สูงสุดของ พี วี พี คือ Master ตอบผิดอีกนะครับ อัปเกรดสูงสุดอ๋อมันสุดแค่ สามสิบ นะครับผมแอบเรียบร้อยนะฮะเกมนี้มันคือบวกสูงสุดแค่ สามสิบ นะครับ อ่าเรียบร้อยเราล่า lunatic ครบ สามสิบ ตัวแล้ว นี่ เอ็ม วี พี ปรากฏตัวเนี่ยก็คือ อ่าทุกๆหนึ่งนาทีเนี่ยจะมีบอส เอ็ม วี พี เกิดขึ้นมานะครับมันเป็นบอสที่ไม่ได้เก่งอะไรนะผมเป็นบอสที่เรียกว่าเอาให้เราไว้หาของนั่นเองนะครับผมเราก็ต้องเดินไปใกล้ๆมันนะผมแล้วก็กดตรงนี้ เรียกรวมตัวนะผมก็คือรวมคนที่เราไปจ้างมาช่วยเวลอ่ะให้มาช่วยกันตีบอสนะครับถามว่าไม่กดได้ไหมไม่กดก็ได้นะผมแต่จะได้ของน้อยกว่านะฮะถ้ากดเนี่ยก็คือเราจะได้ของเยอะกว่าเช่นพวกอีลูพวกโอลิพวกเงินอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ถ้าไม่กดเนี่ยมันอาจจะได้แค่เงินนิดๆหน่อยๆนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าแบบอยู่หน้าจออยู่ก็เวลาบอสเกิดขึ้นมาก็กดอ่ารวบรวมรวมพลซะหน่อยหนึ่งนะฮะอ่าเห็นไหมมันจะได้ของเยอะนะผมได้การ์ดได้อะไรพวกนี้นะฮะ กำจัด เอ็ม วี พี หนึ่งครั้งเรียบร้อยนะครับ เปิดคอนเทนต์ใหม่เป็นอาชีพได้แล้วนะครับอ่ะก็จะมีการเปลี่ยนอาชีพนะผมก็เหมือนเดิมครับผม อันนี้มันรู้สึกจะ job level ห้าก็เปลี่ยนอาชีพได้แล้วนะครับกดปุ๊บ มีสี่อาชีพให้เลือกนะผมก็คือ อ่า Swordsman นะครับ Magician Thief แล้วก็ Archer นะฮะ ก็อันนี้ผมเล่นเป็น Mage แล้วกันนะครับปุ๊บ อ่า Mage ก็เนี่ย up Int up Vit เฮ้ยลืมว่ะ ลืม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  นี่ติ๊ก auto ออกด้วยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันอัพสถานะของเราอัตโนมัตินะฮะ ถามว่าเอ้ย อ่าคนที่ไม่รู้ auto ได้ไหม auto ได้ครับผมแต่มันจะส่วนใหญ่จะอัพเฉลี่ยเฉลี่ยตามคลาสของเราอะนะครับผมเช่นอ่าเล่นโจรอย่างเงี้ยมันจะไปกองที่ AGI เยอะนะผมบางทีเราต้องการ strength เยอะไงเพื่อให้ตีมอนทีเดียวตายอะนะครับ ดังนั้นก็อย่าลืมติ๊ก auto ออกด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันใส่เองอะนะฮะ นี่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 พอ เอ็ม วี พี เกิดขึ้นปุ๊บให้รีบวิ่งมานะครับผมมันจะมีลูกศรเห็นป่ะอยู่ตรงแดงๆใต้เท้าผมอะ ก็กดรวบรวมไปนะครับผมก็เรียกพวกมาตี อ่าเป็นอาชีพครั้งที่หนึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับปุ๊บใส่ของใส่ของนะฮะอันนี้ก็จ้างคนเพิ่มนะครับ จะเรียกว่าจ้างก็ไม่ได้ผมก็คือเอาตัวออฟไลน์ของชาวบ้านนั่นแหละมาใส่ของเรานะฮะ อ่าแล้วก็อย่าลืมว่าเอ้ยตรงนี้มันมีเวลาอยู่นะนะครับแต่เวลามันค่อนข้างนานอยู่นะฮะ อันนี้คือสิบห้าชั่วโมงนะผมแต่มันไหลลงเรื่อยๆไหลเร็วมากด้วยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือสิบห้าชั่วโมงจริงหรือเปล่านะแต่น่าจะไม่ใช่นะครับ และถ้าเวลาตรงนี้หมดเนี่ยเราสามารถกดชาร์จได้นะผมโดย อาจะเอานาฬิกาทรายมาเติมนะครับเติมเวลานะผมอ่ะสามารถเติมฟรีสี่ชั่วโมงนะผมสูงสุดได้ห้าร้อยชั่วโมงนะผมและที่เหลือก็จะเป็นแบบซื้อนะครับแต่ไอ้พวกเนี้ยอันเนี้ยรู้สึกจะทำ quest ได้ก็มีนะครับ โอเคทำการอัปเกรดอุปกรณ์ขั้นที่ห้า อ่าในการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับผมก็จะเลือกเอาอันที่เราสวมใส่อยู่ก็ได้หรือว่า อ่ายังไม่ได้สวมก็ได้นะครับแบบนี้เอาสวมแล้วกันนะครับผมอัปเกรดอุปกรณ์อ่านี่ครับผมกดอัปเกรดมันใช้ตังเซนนี่นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเป็นบวกห้าอ่าบวกห้าเนี่ยจะใช้เป็นโอลินะครับถ้าเป็นอาวุธจะใช้โอลินะผมถ้าเป็นเครื่องป้องกันจะใช้อีลูนะฮะในการตีบวกนะครับ อ่าเรียบร้อยผ่าน quest แล้ว job หกแล้วนะฮะ เปิด content buff นะครับผมอ่ะ buff เนี่ยมันก็คล้ายๆกับการกดยา buff นั่นแหละนะครับผมแต่แค่มันมันรวมกันเป็นเมนูนี้นะครับ อ่ะผมอยากกิน White Potion นะผมแต่ White Potion เกมนี้มันคือเพิ่ม speed นะผมก็คือวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ มันก็จะได้เพิ่ม speed มาหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะเดินเร็วขึ้นเห็นไหมมันเดินเร็วขึ้นกว่าเมื่อกี้นะครับ อ่าวิ่งไปอ่ะไอไอโปลิงโปลิงคิงตัวนี้มันคือไอ้นั่นนะ ช่วงนี้มันมีกิจกรรมนะผมให้ตีโปลิงคิงแล้วจะได้เหรียญเอามาปั่น spin นะครับวงล้อสุ่มเนี่ยนะฮะ อ่าเราก็ตีไปครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่แหละอย่าลืมว่ามันรวมพลด้วยนะผมได้ของเยอะ แบบนี้นะครับปึ๊บ โอเค เรียบร้อย job หกแล้วกำจัดบอส lunatic นะฮะ อ่าเดี๋ยวอัพ skill ก่อน เดี๋ยวผมอัพไฟ ไฟโบแล้วกันนะฮะ จึ๊ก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 อ่าต้องบอกไว้ก่อน max skill ของเกมนี้คือสามสิบนะครับผมคือหนึ่ง skill เนี่ยอัพได้สามสิบ point นะฮะ แบบนี้นะครับผมอ่าผมอัพได้ถึงสามสิบอ่ะนะครับ แล้วเราก็ set skill นะผมให้มันมาวางตรงนี้นะครับมันจะใช้ auto นะฮะ อันนี้เนี่ยกดเลือก skill แล้วกดด้านล่างนะผมมันจะใช้อัตโนมัติให้นะครับผม แบบนี้ถ้าเลือดผมลดมันจะใช้ First Aid ให้ถ้าแบบอ่า cooldown ของ fireball ผมหมดปุ๊บมันก็ใช้ fireball ต่อให้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ไม่ต้องงงกังวลนะครับผมเกมนี้ไม่มี เอ็ม พี นะครับผม เอ็ม พี เนี่ยมันจะช้าตลอดเวลาผมเห็นไหมไอ้ตัวเลขสีน้ำเงินน้ำเงินหนึ่งร้อยเนี่ยมันคือ เอ็ม พี นะผมแต่ไม่ต้องกลัวครับผมเดี๋ยวมันชาร์จกลับมาเต็มให้อยู่แล้วนะฮะ อ่าต่อมานะครับผมกำจัดบอส lunatic ก็เรียกบอสออกมานะผมเป็นบอส area นะฮะ แบบนี้ เราก็ทำการยิงไฟโบใส่มันและเรา ระหว่างติด cooldown มันก็จะวิ่งไปตีนะผมก็งงๆนิดๆนะฮะไม่เป็นไรผมสาย mage นะผมทนๆหน่อยแรกๆก็อย่างนี้แหละลำบากชีวิตนะครับผม เรียบร้อย job level เจ็ดแล้ว อ่ะมาถึง field ที่สามครับผมเป็นฟาบี้นะครับ กำจัดฟาบี้ห้าสิบตัว อ่าเอ้ยมีเมลมีเมลเอออย่าลืมนะถ้าวันที่เปิดอ่าโค้ด beta เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีกล่องอย่างนี้แหละนะครับของแถมทั้งนั้นนะฮะ ของฟรีของฟรีนะครับ ให้กดเข้ามาที่กระเป๋านะรับกล่องเสร็จเนี่ยเรียกว่าของใช้นะครับก็แกะกล่องออกมาเลยนะฮะ นี่โปลิงคิงนี่อะไรเจมนะฮะ อันนี้เป็นของ beginner นะครับมีโปลิงการ์ดให้หนึ่งใบด้วยนะครับ Luck Material อ่าไม่ใช่อันนี้กล่องปุ๊บ Luck Consume Beginner Card ได้ทอสเอ้ยได้การ์ดสามดาว อุ้ยหมวก Evil Ear ด้วย ทำไมตัวนี้มันดวงดีจังนะครับตัวอื่นของผมที่เล่นเนี่ยโอ้โหได้กะโหลกกะลาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ไหนไหนไหนได้ทอสได้ทอส Water Damage บวก หนึ่งจุดหก นะฮะ อ่าเราสามารถใส่สล็อตยังไงใช่ไหมครับผมเราสามารถใส่สล็อตได้ด้วยการ อัปเกรดให้ถึงบวกสิบนะครับผมถ้าอัปเกรดถึงบวกสิบเนี่ยมันจะมีสล็อตการ์ดเปิดขึ้นมานะฮะ ถึงบวกสิบป่าวะไม่ถึงนะฮะโอลิไม่พอนะครับเอาบวกเก้าไปก่อนแล้วกัน มันกดกดกดไปก่อน อ่านี่อ่าเปิดขึ้นมาแล้วนะครับผม เราจริงๆเราใส่การ์ดอัตโนมัติก็ได้หรือจะเลือกเอาก็ได้นะผมอ่ะอย่างผมเนี่ยใส่อัตโนมัติไปนะครับ เราสามารถอัปเกรดการ์ดได้นะผมจะเห็นว่า มันจะมีค่า attack ตั้งต้นนะผมก็คือค่า status ตั้งต้นของการ์ดนะผมเช่น Poling Card เนี่ย attack ตั้งต้นของมันคือสี่นะครับผมดูคุณภาพด้วยนะมันจะมีการ์ดคุณภาพนะผมก็คือคุณภาพของการ์ดนะครับผมยิ่งคุณภาพสูงเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่จะได้ status ดีๆเนี่ยก็เยอะนะครับผม อย่างเนี้ยสี่สิบเอ็ดก็คือกลางๆผมค่อนข้างไปทางต่ำด้วยนะฮะแต่อันนี้ดีตรงที่ M Attack มันสูงมากครับผมคือ เป็นการ์ดเลเวลหนึ่งแต่ M Attack เต็มนะครับผมคือเนี่ย max สิบพี่แกมาสิบเลยนะครับบางทีเนี่ยเผื่อเจอแบบบางที M Attack หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็ต้อง ทำการอัปเกรดการ์ดเพิ่มนะฮะด้วยการใช้ไอ้ตัวใบอันเนี้ยนะครับแล้วก็ใช้เงินอัปเกรดเพิ่มมันก็จะสุ่มเนี่ยสุ่ม ไอ เอ็ม M Attack ให้นะผมแบบนี้ปุ๊บเห็นปะ อย่างนี้นะฮะ นี่แหละครับ ก็ทำให้เราตัวละครเราเก่งขึ้นนะผมด้วยการอัปเกรดการ์ดนะฮะอ่ะเรียบร้อยอ่ะใส่ชุด เปิดคอนเทนต์ Labyrinth Island นะฮะ อ่า Labyrinth Island อ่ะเปิดขึ้นมาอันนี้นะครับผมเป็น อ่าเป็นดันที่เอาไว้หาการ์ดนะครับผมเราจะได้การ์ดมาเลยหนึ่งใบแน่นอนนะฮะ เนี่ยด้วยการเปิด quest นะผมเปิด quest นี่ปุ๊บจะได้การ์ดมาเลยหนึ่งใบนะฮะ อ่าเกมมันเป็นแนวตั้งครับผมก็จะ คุมยากนิดหนึ่งนะครับ โอเค ดันเนี้ยเรามีหน้าที่ในการวิ่งหนีบอสนะครับ แล้วก็เก็บไอ้ตัว ป้ายสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยให้ครบตามจำนวนที่ดันมันบอกผม เช่นดันเนี้ยใช้ห้าอันนะผม แล้วเราก็ต้องหนีบอสด้วย เพราะถ้าเราเจอบอสเนี่ย แล้วบอสชนเราเราจะตายทันทีนะครับ แต่ถ้าเราเก็บอันนี้ครบห้าอันเนี่ย เราก็สามารถไปสู้บอสได้ อารมณ์คล้ายๆแพ็กแมนน่ะนะครับ คือเราต้องเก็บลูกพลังก่อนให้ครบนะผม เราถึงจะไปตีบอสได้นะครับ ถ้าเราไปเจอชนลูกน้องเนี่ย ลูกน้องมันก็จะลดเลือดเราทำให้แบบ เอ้ย เลือดเราตอนสู้กับบอสแบบเนี้ยมันน้อยนะฮะ เนี่ยมาถึงปุ๊บ ก็อันนี้คือเราต้องคุมด้วยนะ เราต้องคอยกด skill อะไรให้มันด้วยนะครับ แต่มันหลบอะไรไม่ได้นะฮะ เนี่ยแต่เราต้องคอยกด skill ให้นะผม เฉพาะตอนที่สู้บอสอันนี้นะ แต่ถ้าเป็นบอสใน map ปกติเนี่ยก็คือปล่อยมัน auto ได้เลย อ่าเรียบร้อยเคลียร์ quest แล้ว ได้การ์ดมาเป็นฟาบี้นะฮะ อ่าก็ได้การ์ดใหม่มาอีกหนึ่งใบนะครับ อ่าเรียบร้อย เปิด content Dispatch นะครับผม Dispatch เนี่ยนึกถึง แอล เอ็ม ก็ได้ครับผม มันคือการส่งคล้ายๆกับการส่งสัตว์เลี้ยงไปหาของอ่ะนะครับ แต่อันนี้มันคือการส่ง ลูกน้องเรานะครับไปหาของนะผม ก็คือกด Dispatch ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกว่าจะเอาวัตถุดิบอะไรนะผม เช่นผมจะเอาอันนี้นะฮะ ก็เลือกลูกน้องเรา แล้วก็ส่งออกไปเนี่ย มันจะมีเวลาบอกว่าหนึ่งชั่วโมงนะ อ่าแล้วก็ส่งออกไปนะครับ จบ quest นี่แหละหนึ่งชั่วโมงปุ๊บ มันก็จะเอาอ่า item ที่เราเลือกไว้กลับมาให้นะผม แล้วเราก็ส่งไปต่อได้นะครับ อ่าลง Prontera Field แบบ multi นะผม multi นี่คือลงกับคนอื่นนะครับ ก็ช่วยกันนะครับ ก็ลงได้วันละห้าครั้งนะครับ อ่าอันแรกเนี่ยมันฟรีนะผม เพราะมันเป็นของ quest นะครับ แต่อันนี้ไม่ฟรีนะครับ มันได้วันละห้าครั้งนะครับผม ถ้าอยากได้เพิ่มก็คือต้องเติมเงินเติมบัตรอะไรนี่แหละนะฮะ นี่ครับบอสมันวิ่งมาแล้วนะครับผม ปุ๊บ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  วิ่งหนีบอสนะฮะ ปึ๊บ ล็อกหลบแบบดิจิตอลนะครับ อ่านี่นี่ถ้าเจอลูกน้องเนี่ยมันก็เห็นไหมมันจะเลือดลดเลือดเราจะลดไปนิดนึงนะครับผมบางทีเนี่ยถ้าโดนแบบโดนชนบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็เลือดหมดตายก็ได้นะฮะ ไหนอะบอสจะวิ่งมาทางนี้ไหมเนี่ยอ่าไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งเราไปนะครับผมปึ๊บ ชึบชึบชึบอ่าครบห้าแล้ว ไหนไปเจอบอสได้เลยนะผมก็คือครบตามที่มันบอกแล้ว นี่เราก็ไปตีบอสเลยนะครับ แบบนี้ อ่ายิงเข้าไปยิงเข้าไป ไอไอตัวที่เหลือนี่ก็คือเป็นอาชีพอ่าเป็นเพื่อนๆเราที่เราไปไปเอาตัวเขามาช่วยนั่นแหละนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมเราสามารถเปลี่ยนได้นะฮะเข้าไปเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ ก็พยายามเลือกอันที่มัน อ่าค่า Battle Point เยอะๆครับผมค่าพลังจมค่าพลัง ของตัวละครมันเยอะๆนะฮะ นี่อ๊บเรียบร้อยครับผมจ็อบเก้า นะอันนี้ก็มีเสนอโปรโมชั่นนะผมเราก็ข้ามไปนะครับเอาไว้รอเติมเงินเซิร์ฟไทยแล้วกันนะครับอันนี้เป็นเซิร์ฟอินเตอร์นะฮะ อ่ะก็เขาบอกว่าให้เคลียร์บอสฟาบี้นะก็ออกไป นี่ฮะเราสามารถเปลี่ยนได้นะอย่างที่บอกไปนะผมอ่ะตัวนี้เห็นไหม บี พี มันน้อยผมแค่ร้อยเดียวนะฮะร้อยสี่สิบอย่างเงี้ยเราก็เลือกเปลี่ยนเอานะผมไปเอาตัว บี พี เยอะๆเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบหกเงี้ยนะครับผมเก้าร้อยเก้าสิบสองอ่ะเลือกมาเอาไอ้พวกน้อยๆออกไปนะครับ อ่ะเลือกเป็น mage มาแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวรอบอสก่อนนะครับผมอีกสามสิบกว่าวินะฮะ อ่าระหว่างนี้เราก็มีกิจกรรมนะผม spin เข้าไปนะครับปึ๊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 บ โอริไหมไม่มีนะฮะ อ่าแล้วก็เป็นเหรียญโปลิงนะครับ โอ้โห เงินล้วนๆนะฮะ อาจจะลืมเช็คเมลด้วยนะครับผมบางทีมันจะให้แบบสกง skill point มานะครับให้ อ่าสำเร็จ quest นะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมมากดสมุดภาพด้วยนะมันคล้ายๆ แอล เอ็ม อ่ะคือเราสะสมนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วมันก็จะปลดล็อก ability ใหม่ๆให้นะผมแบบเพิ่ม stat เพิ่มอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยสะสมการ์ดได้สองใบสี่ใบนะฮะ ก็เอามากดนะครับผมก็จะได้ status เพิ่มนะฮะ อ่านี่ได้ costume ใหม่อะไรแบบนี้นะครับ อ่า skill ใหม่ ปึ๊บ เอ่อเราจะเก็บจริงๆมันเก็บ point ได้นะไปอัพแบบ skill wizard อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองเก็บ point ดูไม่รู้ว่าไหวเปล่านะครับเพราะถ้าไม่ไหวเดี๋ยวค่อยมันรีฟรีมันรี skill ฟรีได้ครั้งหนึ่งมั้งถ้าจะไม่ผิดนะฮะ และ status ก็ได้ครั้งหนึ่ง status มันได้รีจากการจุติมันคือคล้ายๆกับการจุติเป็น high class นั่นแหละนะครับ อ่าแต่แต่ skill อะรีฟรีได้ครั้งหนึ่งครับผมหลังจากนั้นก็คือเสียตังค์แล้วนะฮะ กำจัดบอสฟาบี้เอาไปเลยบอสฟาบี้ โดน fireball ลงหัวซะ อ่าเออเรื่องเรื่องแพ้ธาตุอะไรพวกนี้ยังมีเหมือนเดิมนะผมก็คือดินแพ้ไฟนะฮะเห็นไหมโดนไฟโบเข้าไปลดเป็นข้อเลยนะครับ อ่ายิงเข้าไปครับปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อย อ่าเป็นพอนเทล่าฟิลสี่นะครับผมโลดาฟ็อก คือเรียกว่ามอนตัวไหนที่เราเคยเห็นใน พี ซี หรือใน แอล เอ็ม อย่างเงี้ยมาหมดนะครับผม เรียกว่าใช้คอนเทนต์คุ้มนะฮะ ไปฮะ นักเวทสายคาถาทุบ อัพ skill เออ skill ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่ามีร้านค้าด้วยนะผมมันจะมีพวกของแจกฟรีอยู่วันละอันมั้งครับผมแบบนี้นะฮะ อ่ามีติ๊บหญิงนะครับผมใช้งานอ่า usable อ่าปึ๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีแพ็กเกจนู่นนี่นั่นนะผมอันนี้ผมไว้เดี๋ยวค่อยมาอธิบายตอนมันเปิดเซิร์ฟไทยอีกทีแล้วกันเผื่อราคามันจะถูกลงนะฮะ แล้วก็นี้เป็นรับตังค์อีกนิดหน่อยนะครับผมปึ๊บ แล้วก็มีอันนี้ร้านลับอันนี้สำคัญมากนะผมเอาไว้ซื้อไอเทมนะฮะ อ่าบางทีเนี่ยมันจะมีไอเทมดีๆนะครับผมเช่นแบบการ์ดดีๆไอเทมดีๆอย่างเงี้ยมาขายนะผมขายเป็นเงินเซนนี่หรือไม่ก็ขายเป็นเหรียญแมวอ่ะนะฮะเหรียญแมวเนี่ยก็เป็นเหรียญที่เติมจากในเกมแหละส่วนเงินเซนนี่ก็คือหาในเกมได้นะครับ อ่าอันนี้อันนี้เหรียญแมวส่วนใหญ่มันมีทั้งกิจกรรมแล้วก็เติมตังค์นะครับผมแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเติมตังค์มากกว่านะฮะกิจกรรมมีบ้างแต่แจกก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยมันใช้หนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยนะครับผมดูราคาสิ อ่าถูกสุด ถูกสุดอยู่ที่หกสิบสามบาทได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญนะครับผม ก็ ถามว่าแพงไหมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันแพงไม่แพงนะผมใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะผมว่า ไอ้หกสิบกว่าบาทเนี่ยมันซื้ออะไรได้บ้างนะฮะ ร้อยยี่สิบห้าเหรียญซื้อการ์ดสองดาวได้หนึ่งอัน <laughs> น้ำตาจะไหลแพงจัง อันนี้นี่ เอ็ม วี พี ขึ้นแล้วนะผมทุกๆหนึ่งนาทีนะผมจะลืมเข้ามาดูจอสักนิดหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ มันมีเวลาตรงมุมซ้ายด้วยนะคือเวลาที่ เอ็ม วี พี ตัวนี้ยังเกิดแล้วก็ยังอยู่นะผมถ้าหมดเวลาตรงนี้ก็คือ เอ็ม วี พี หายไปนะครับเราก็จะอดของรอบนั้นไปนะฮะ นี่เรียบร้อยล่าโรดาฟ็อกเสร็จปุ๊บ ก็ทำการ duel นะผมมันคล้ายๆกับ พี วี พี แหละนะครับ โดยการ พี วี พี เนี่ยเราจะมีพันธมิตรนะผมก็คือเลือกตัวละครมานะครับ แบบนี้นะฮะใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บอันนี้เป็นตัวละครที่เรา drop มานะครับมันแบบเปิดกล่องเปิดกล่องอะไรเงี้ยจะได้เป็นตัวละครช่วยในการ พี วี พี นะครับมันแยกกับไอ้ตัวละครที่เอาไว้ตีเก็บเลเวลใน map เมื่อกี้นะ อ่ะสาย Magician เนี่ยไอ้ Dual Prize เนี่ยนะครับผม มันจะหาได้จากการสู้บอส เอ็ม วี พี นะครับผมแต่ถ้าเป็นสายอาชีพอื่นเนี่ยต้องไป พี วี พี กับสายอื่นนะครับ เช่นโอ้โหดู บี พี เขาผมเนี่ยค่าพลังเนี่ยพันพันสี่นะครับผมและดูแต่ละตัวพี่แกสุ่มให้นะครับผม สองหมื่น อย่างเงี้ยนะครับเราสามารถกดตรงนี้เพื่ออ่าหารายชื่อใหม่ได้นะฮะ แต่บอกเลยว่า พันสี่ เนี่ยสู้ใครไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็ ยอมถวายชีวิตให้เขาไปหนึ่งทีแล้วกันนะฮะ อันนี้แล้วกันนะครับผม เนี่ยจะให้ดูว่า พี วี พี มันเป็นไงนะครับนะวิธี พี วี พี นะฮะเข้ามาปุ๊บเนี่ยอันนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะผมมันจะตีของมันเองนะฮะ เนี่ยแล้วฝั่งผมก็นอนกองอยู่ตรงนั้นนะครับผมดับอนาถไปนะฮะ คนแพ้ไม่ได้คะแนนนะครับผมคนแพ้นี่ก็ ดูแลตัวเองนะฮะ อ่าเราก็จะเสียแต้มอ่าชาร์จไปหนึ่งอันนะครับผมมันสะสมได้ห้าอันนะครับชาร์จเนี่ยมันได้มาจากการตีมอนใน map นี่แหละนะครับผม มันก็จะสะสมเรื่อยๆนะผมก็ครบยี่สิบก็จะ พี วี พี ได้หนึ่งครั้งนะฮะ อ่ะอันนี้อันนี้ที่ผมบอกว่ามันคือเนี่ย พี วี พี Box เนี่ยมันจะสุ่มไอ้ตัวแชมเปี้ยนนะครับผมก็คือตัวที่เอาไปช่วยในการ พี วี พี ของเราเนี่ย สุ่มได้นะครับผมได้อะไรเนี่ย Magician มาใหม่นะฮะ การ์ดแต่ละใบ ปวดใจเหลือเกินนะฮะ อ่านี้ได้ Max เอช พี นะฮะ ไหนดูซิโอริได้ไหมอ่าได้แล้ว ปึ๊บ นี่แหละฮะ ก็ถ้าไม่คิดอะไรมากก็คือเอาบวกสักบวกสิบบวกยี่สิบอ่ะนะครับผมแล้วก็ใส่การ์ดไปสักใบสองใบนะครับ คือไม่ต้องบวกเยอะนะผมของเลเวลต่ำๆเนี่ยก็เอาแค่พอใช้ได้นะครับผมเอาไว้บวกจริงจังพวกของเลเวลสูงดีกว่าของสี่ดาวห้าดาวอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวหลังๆเราก็ได้ของสี่ดาวห้าดาวมานะครับ โอเคตีบอสตีบอสตีบอสนะครับ quest สั่ง quest สั่ง ตีโลด้าฟ็อกนะฮะ อ๋อลืมบอกไปแต่ละ map มันจะได้ของไม่เหมือนกันด้วยนะเช่นเราอยากได้เจลปี้เนี่ยให้ไปพอนเดล่าฟิลหนึ่งนะครับผมถ้าอยากได้ลอตตันเบนเดตเนี่ยให้มาพอนเดล่าฟิลสี่นะครับผมเราอยากจะ craft อะไรนะผมดูได้ที่ตรงนี้นะครับเอายังไม่เปิด อ่าต้องรอเลเวลสามสิบอ่า quest ตรงนี้ถึงสามสิบหกก่อนมันถึงจะเปิดโหมด craft ได้นะครับ อ่าเรียบร้อย เปลี่ยน map นะครับผมเป็นล็อกเกอร์นะฮะ ค่าล็อกเกอร์ห้าสิบตัวนะครับ อ่าแล้วก็เกมนี้ยังมีระบบกิลด้วยนะฮะระบบกิลเนี่ยก็จะมีตั้งกิลกับสร้างกิลใช่ไหม กับเข้ากิลนะครับผมเราก็สามารถไปหากิลเข้าได้นะครับ อ่ายิ่งกิลเยอะๆเนี่ยก็จะมี quest เยอะแล้วก็มีของที่ดีขึ้นนะฮะ เราก็สามารถอ่า refresh ดูได้ว่าเอ้ยกิลไหนน่าเข้าบ้างนะครับ อ่าอันนี้ก็ไปรอเข้าเซิร์ฟไทยแล้วกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมกดให้สักอันหนึ่งนะฮะ สมัครแล้วต้องรอเขาอนุญาตด้วยนะครับ กดไปนะครับผมอ่ะเช็คชื่อนะฮะเช็คชื่อวันนี้เช็คชื่อปุ๊บได้พลังเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะ ก็กดรับของได้นะผมแต่วันที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ได้นะผมดูของรางวัลเนี่ย ถ้าเช็คชื่อกันมากกว่าสามคนจะได้อันนี้นี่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 นะครับผม แล้วก็จะมีอ่าบอร์ดบอร์ดของกิ้วนะครับผมอ่ะอย่างเนี้ย เขา เอาเหรียญเนี่ยที่ได้จากภารกิจของกิลนะครับผมไปอัพไอตัว skill ของกิลนะครับ อย่างถ้าใครแบบเอ้ยเน้น attack เนี่ยก็เอาเหรียญมากดอัพตรงนี้นะครับผมมันจะได้ attack เพิ่มขึ้นนะฮะ อ่าแบบนี้นะครับผมก็ถ้าคนไหนอ่ากิลไหนเนี่ยช่วยกันเยอะนะผมมันก็จะแต้มพวกนี้ก็จะขึ้นไวนะครับ อ่าก็เดี๋ยวรอเปิดเซิร์ฟไทยแล้วกันนะผมก็จะได้มาแบบอ่ะเออเกมนี้ตายไม่เป็นไรนะผมตายก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็รอแบบหนึ่งนาทีนะผมหรือว่าถ้าเราอยู่หน้าจอเนี่ยก็กดฟื้นคืนชีพได้ทันทีเลยนะฮะ เนี่ยไอ้พวกคนที่มาช่วยก็ตายก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยว part หนึ่งจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาต่อกัน part สองนะฮะสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของไอ้ตัวโหลดเกมตัวเอาไว้เล่นในคอมให้นะครับผมเป็นอีมูเอาไว้เล่นในคอมให้นะครับผมก็สามารถไปลองโหลดกันดูได้นะครับถ้าใครแบบอ่ามันอีมูแล้วไม่ลื่นเนี่ยมันจะมีวิธีการเซตอีมูให้มันลื่นอยู่นะผมอันนี้คงต้องไปหาดูใน YouTube นะครับมันต้องเปิด BIOS เครื่องนะครับผมอันนี้ก็ยากนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรครับผมเปิด YouTube มีสอนนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ